ไม่มีอะไรมากครับข้าวสาร
มาฝาก
ข้าวสารหนึ่งกระสอบ กับเกลือ เกลือสองกระสอบใหญ่ ยกทั้งหลังเลยก็ได้ลุง เอาหลังให้เขาเลยครับ มันแตกตรงนั้นแหละ
มาเดี๋ยวผมขึ้นเอง
ฮึบเจเต้ครับ
ดูเกียวโต้ขับดีไหม มันไหม ฮะ ไม่ไม่
ขับดีแต่ไม่มัน
ถ้าเป็นความรู้สึกนูว่าเกียวโต้ถ้าขับนี้ ดีกว่าเกียร์ธรรมดาไหม
สบายดี
เหรอ วันน่าจะได้เปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้มั้ง แต่
ถือพวงมาลัย
แต่พี่ยังขับไม่เป็นเลยใช่ไหมเนี่ย
ถือพวงมาลัยดุยๆได้เลยอะ
ดีดี
แต่เวลาเรียกรอบอ่ะ เอางี้ว่าถ้าเกิด
มันเล่นมันเล่นแมนนวลได้
เหรอ
ครับ
แต่แต่ถ้าเกิดจะไปกระโจนโคลนจริงๆอ่ะได้ไหม
ไม่มันพี่
เหรอ เหรอ
ถ้าจะไป
ยกยกทั้งยกทั้ง
อย่าง อย่างไปติดทริปห้วยแม่เอ่อทริปทริปห้วยแม่เฉยอะที่ไปติดร่องอะมีอยู่ครั้งหนึ่ง
แต่ไปมือล่าพอหน้าฝนอ่ะ
คือรู้เลยว่าเราก็ดันไปแมนนวลหนึ่งแล้วนะ หมด มันต้องรอ รอเร่งให้รอบมันมาก่อนอะแล้วก็กดพรวดขึ้นมาอย่างนั้นอะมันไม่ใช่เบิ้ลได้อะวึ่นวึ่นวึ่นไม่ใช่อย่างนั้นนะ
เฮ้ยถังถังเอาไว้เลยนะเต้
ไม่ไม่อะแตกแล้ว เกลือมันแตกหมด
เอ้ยระวังนะ
ไม่ใช่ถังก็ทิ้งให้เขาไว้เลย
ยกยกข้างล่าง
ถังไม่ต้องเอากลับหรอก
เนี้ย
สั่งให้เขาไปเถอะ <laughs> เผื่อ แตกหมดแล้ว
มันมีถุงรั่ว
ครับผมก็ให้ทั้งถังเลยครับเนาะ
ครับ
เกลือเม็ดใช่ไหมครับพี่
เกลือเม็ดครับ
เกลือเม็ดครับ
เข้าสู่ฤดูการดองหน่อไม้ละ